นี่นะคะ สกูตเตอร์ของเรา มันอาจจะหน้าไม่ค่อยเหมือน แต่ตอนนี้พอล็อกยังวะ โอ้ my god ฉันไม่รู้อะไรเลยว่าฉันไม่ได้เปิดไว้ โอเคที่นั่งก็เหมือนเดิมนะคะ มันของใบเฟิร์นเลย ตอนนี้แบตเต็มแล้ว เต็มแล้วใช่ปะ โอเค ทุกคนอาจจะมองเห็นเป็นสีเขียวนะ แต่ของพี่เห็นเป็นสีเหลือง นี่เลย เขาแถมพวงกุญแจให้ด้วย เป็นหนู และอันนี้ก็ตะกร้าหน้านะ เป็นใบที่เขาให้เลือกมา ในราคาที่ไม่แพงนิดนึง แล้วแรงมาก อย่าทำนะวิ่ง เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมาถ่ายการความแรงของมันให้ดู ถ้ามีพวกไอ้นั่นนะ มีพวกเงินนะ มีแบต มีแบต นั่นแหละ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดู นี่คือสีนะคะ มีสีแดงกับสีขาว แล้วก็สีดำอีกหนึ่งสี โอเค แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวแบตจะหมดแล้ว แบตเหลือเพียงแค่ 34% เอง โอเค แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย